ทำบุญให้ได้ผลรวดเร็วในชาตินี้ อาจารย์ไพศาลแสนชัย บอกให้ทำตามนี้ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ธรรมะส่องทางก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องธรรมะส่องทางด้วยนะคะเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัยบอกว่า การทำบุญให้ได้ผลบุญรวดเร็ว เห็นภายในชาตินี้ ต้องทำตามนี้ การทำบุญให้ได้ไว และแรง และมาชาตินี้ มันต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง ซึ่งอาจารย์ไพศาลแสนชัย เป็นคนที่พาทำแล้วไว การที่ไวนั้น มันก็มีหลายขั้นตอนนะ ในบุญมีหลายขั้น อยากจะประสบความสำเร็จ ต้องไปพึ่งพระสงฆ์ที่เป็นอริยสงฆ์จริงๆ อย่าไปหาสมมุติสงฆ์นะ พระแท้ๆ เป็นพระอริยสงฆ์ที่มีฌาน แค่ข้าวปั้นหนึ่ง ไข่ลูกหนึ่ง ปัจจัย2 บาท ถวายขอพรท่าน มาแล้วก็หยอดน้ำลงดิน ขอบุญที่ทำมาให้ ส่งผลในวันนี้เดี๋ยวนี้เลย ความสำเร็จจงบังเกิดขึ้นณบัดนี้ เดี๋ยวนี้เลย พูดอย่างนี้ แล้วก็หยาดน้ำลงดินแบบนี้ มันก็จะมาตามปากแต่ถ้าใครทำบุญแล้ว อธิษฐานจิตไม่เป็น บุญนี้ก็จะรอส่งผลในชาติหน้า จะเห็นว่ามันอยู่ที่คำอธิษฐาน เขาบอกว่า อธิษฐานบารมี พระพุทธเจ้า ทำให้เราดูมาก่อนแล้ว เราต้องทำให้เป็นหนี้ คือสิ่งที่สำคัญมาก ส่วนใครที่มีความทุกข์อยู่ ตั้งใจเข้าหาพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ให้เป็นการพึ่งพระพุทธนั้น ก็คือการไปกราบไหว้นั่นเอง ไปสวดมนต์พุทธคุณ ธรรมคุณ ศีลคุณ พระธรรมก็น้อมเข้ามาสู่กาย วาจา แล้วก็ใจ ก็ลุกมาปฏิบัติ พระสงฆ์ก็ไปหาท่าน ไปกราบขอพร ทำบุญขอพร กรวดน้ำอธิษฐาน แค่นี้แหละชีวิตชาวพุทธก็จะพุ่งทะยาน จากบุญที่ไม่เคยส่งผล เพราะเราไม่เคยอธิษฐานจิตเลย ว่าให้มาวันนี้นะ ฝากกันจังธนาคาร แต่ก็เบิกมาใช้ไม่เป็น วิธีการก็เป็นเช่นนี้ เช่นเดียวกับธนาคารเลยค่ะ คำกรวดน้ำลงดิน หรือคำอธิษฐานจิต โดยให้คำกล่าวว่า ด้วยกุศลที่ข้าพเจ้า นายนางสาว นางแล้วก็เอ่ยชื่อ ได้กระทำความดี ทั้งกายวาจาและใจ ด้วยสิ่งของในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ทั้งหลายไปยังพ่อแม่ บุพการีที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วมเหสีขา เทวดา เทวบุตร ผู้รักษาบ้านเมือง เมืองฝ่ายทุกแห่งทุกที่ อันรักษาสถานที่นี้ เป็นประธาน และพญายมราชทั้งหลาย ตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าที่มีในอดีตชาติ ซึ่งเกิดมาในชาตินี้ เป็นคนก็ดี เป็นสัตว์ก็ดี เป็นวิสัยสัมภเวสีที่ไหน หรือเป็นโรคคาพยาธิที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้า นาย นาง นางสาว แล้วกล่าวชื่อก็ดี ขอให้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วย เมื่อมารับเอาแล้ว ก็ขออนุโมทนาร่วมกัน และขอให้มีความสุข ความสบาย ด้วยกันทุกฝ่าย แล้วด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้า นาย นาง นางสาว แล้วก็เอ่ยชื่อของตัวเอง ได้ทำในครั้งนี้ ขอให้นายหนังสือทั้ง 32 องค์ จดเอาราย หมายชื่อของข้าพเจ้า ใส่ไว้ในสุวรรณบัตรเงิน สุวรรณบัตรทอง อย่าให้ได้ผิดพลาด หรือสูญหาย ฉายะอิวะ ขอให้บุญกุศลของข้าพเจ้า ที่ได้ทำในครั้งนี้ เป็นดังร่มและเงา ติดตามตัวข้าพเจ้า ไปทุกภพทุกชาติ นับตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไป จนถึงพระนิพพาน เป็นที่สุดด้วยเถิด ด้วยคำอธิษฐานของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้า นาย นาง นางสาว แล้วก็เอ่ยชื่อ ขอให้พระแม่ธรณี และโลกทั้งสาม รับรู้ รับทราบ ไว้ด้วยเถิด เริ่มจะเกินกรวดน้ำ ตั้งแต่เริ่มกล่าวคำอธิษฐานจิต สำหรับเหตุผลของการทำบุญ ล้วนมีจุดประสงค์ที่แตกต่างกันไป ตามและบุคคล แต่ไม่ว่าเราจะแบบไหน เราต้องทำด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ ไม่หวังผลตอบแทน หรือคิดเล็กคิดน้อย กุศลอันยิ่งใหญ่ที่สะสม ย่อมที่จะหวนคืน สู่ผู้ทำในเวลาอันรวดเร็ว อย่างแน่นอน ว่าด้วยเรื่องการกระทำของบุญ เราทุกคนล้วนมีจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกันไป บางก็ทำเพื่อความสบายใจของเราเอง ทำเพื่อให้คนในครอบครัวมีความร่มเย็นเป็นสุข บางทำเพื่อบนบานศาลกล่าวในสิ่งที่ตนปรารถนา ซึ่งการทำบุญทุกอย่างล้วนแต่อยากให้ตนเองนั้นมีจิตใจที่ผ่องใส และบริสุทธิ์ นอกจากนี้ยังมีการทำบุญอีกอย่างหนึ่งที่ใครหลายคนที่เพิ่งอยากให้เกิดขึ้นกับตัวเอง นั่นก็คือการทำบุญให้รวย มั่งมีเงินทอง และก็อยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่าการทำบุญแบบไหนเราจึงจะรวย เราลองมาทำตามข้อปฏิบัติเหล่านี้กันดูนะคะ 1. ถวายสังฆทาน การทำบุญด้วยการถวายสังฆทาน เป็นอานิสงส์ที่ส่งผลได้ไวที่สุด เพราะนั่นหมายถึงเราได้ช่วยทนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยการถวายข้าวของเครื่องใช้แด่พระสงฆ์ ซึ่งการถวายสังฆทานนี้จะช่วยส่งผลบุญให้ผู้ทำนั้นพบแต่ความสำเร็จ สมปรารถนา มีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ ทำการสิ่งใดก็ราบรื่น ไม่ขัดสน ไม่ติดขัด ใครที่กำลังมีเคราะห์หรือดวงตก ก็จะหมดเคราะห์อีกด้วย 2. การถวายน้ำมันตะเกียง การถวายน้ำมันตะเกียง ว่าเป็นความเชื่อที่สืบต่อกันมา ตั้งแต่สมัยโบราณ ว่าหากผู้ใดที่ทำบุญด้วยการถวายน้ำมันตะเกียง จะทำให้ชีวิตผ่านพ้นจากความมืดมิด มีความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาหาในชีวิต เหมือนแสงตะเกียงที่คอยนำทางเราออกไปยังปลายอุโมงค์ให้พบกับความสว่าง ไม่อับจนหนทาง นับได้ว่าหากใครถวายน้ำมันตะเกียง ก็จะได้รับอานิสงส์ทันตากันเลยทีเดียว และเราก็ขอแนะนำเพิ่มเติมนะคะ คือให้ลองสังเกตดูว่าน้ำมันในตะเกียงอันไหนใกล้หมด ให้เทน้ำมันเพิ่มลงไปในตะเกียงนั้น เหตุก็เพราะว่าจะได้เพิ่มความสว่างไสว และเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่จะได้มาจุดธูปไหว้พระครั้งต่อไปนั่นเอง 3. ถือศีลห้า เคยได้ยินไหมว่า เพียงถือศีลห้าก็ช่วยให้ชีวิตนั้นดีขึ้นได้ แถมอะไรที่เคยติดขัดไม่เป็นไปตามต้องการ ก็จะค่อยๆดีขึ้น การถือศีลห้าเป็นการหมั่นทำบุญ ทำกุศลอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้บังเกิดแต่ความโชคดีมีชัย จะทำการสิ่งใด ก็มักประสบผลสำเร็จ เพราะผู้ที่สมาทานศีลเป็นประจำ จะได้รับผลบุญอันยิ่งใหญ่ และส่งผลให้ร่ำรวยในชาตินี้ 4. การทำบุญให้ทาน การทำทาน ถือเป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่ง ผู้ที่ทำจะต้องมีใจบริสุทธิ์ ทำบุญด้วยที่ไม่คิดเล็กคิดน้อย ต่อสิ่งของที่เราให้ทาน หรือบริจาคไป ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ หรือบำรุงวัด หรือการทำบุญ แก่ผู้ยากไร้ ให้เราคิดเสียว่าทุกสิ่งล้วนเป็นสิ่งนอกกาย อย่าไปยึดติดต่อสิ่งของเหล่านั้น เป็นการทำบุญที่มาจากจิตใจ อันที่ไม่ยึดติด มีความไม่โลภ ผลบุญจึงจะหนุนนำชีวิต ให้มีแต่ความราบรื่น มีโชคและบารมีเพิ่มขึ้น หากมีเรื่องใดติดขัด ก็มักจะมีผู้ช่วยเหลืออยู่เสมอ 5. การทำบุญปล่อยสัตว์ การไม่เบียดเบียนชีวิตของผู้อื่น ถือเป็นเรื่องที่ดี เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ ในเรื่องของการทำบุญ แล้วต้องทำทานควบคู่กัน และต้องตั้งใจทำบุญ อันด้วยใจบริสุทธิ์ อย่างเช่น ซื้อปลาในตลาดมาปล่อย เพื่อช่วยชีวิตมัน ให้พ้นจากการถูกทำ ให้เป็นอาหาร หรือการไถ่โทษชีวิตโคกระบือ ตัวที่กำลังท้อง จะได้กุศลที่แรงมาก เลยทีเดียวก็ว่าได้ เพราะเท่ากับว่าเราได้ช่วยถึงสองชีวิต ไม่ถูกส่งไปยังโรงฆ่าสัตว์นั่นเอง เชื่อกันว่าการทำบุญแบบนี้ส่งผลได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้ที่ทำบุญ แคล้วคลาดปลอดภัย พบความเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน แล้วก็มีโชคลาภ การทำบุญให้คุณแก่เราเสมอ หากผู้ทำการปฏิบัติตัวอยู่ในกรอบ และอยู่ในศีลธรรม ไม่หวังผลต่อสิ่งตอบแทน และก็จะส่งผลให้เรานั้น ประสบแต่ความสำเร็จ เจริญก้าวหน้า แต่คุณไม่ควรที่จะพึ่งการทำบุญอย่างเดียว เพราะหากเราไม่ทำตัวของเราเอง ให้ดีเสียก่อน ก็ไม่มีใครสามารถพบความสำเร็จ และมั่งมีเงินทองได้เช่นกันค่ะ ความเชื่อและความศรัทธา เป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ธรรมะส่องทาง ก็หวังว่าเรื่องราวที่นำมานี้ จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย ก็ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้ ธรรมะส่องทาง ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ